วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่3 มอเปิดมา2วันแล้วค่ะ แต่ก็วันนี้ นะ หมอเพิ่งนัดไปฉีดยามา ไปฉีดแต่เมื่อเช้าแล้ว ตอนแรกขับรถว่าจะไปเรียนฟิสิกส์ ฝนตก เขาก็ไม่อะไรมากเนาะ แล้วก็เลยไป มา กลับมาในหอ หลบฝน สักพักหนึ่งก็เลยออกไปฉีดยา ตอนแรกคนเยอะมากเลย พูดมาตั้งนานยังไม่ได้เกริ่นเลย บอกว่า <laughs> จะมาเล่าว่าวันนี้ไปฉีดยามา <laughs> โอ้หาตัวเองว่ะ ก็ เซ็งอ่ะ วันนี้แบบฝนก็ตก ได้แผลเพิ่มมาอีกแผลนึงด้วยค่ะ แผลรองเท้ากัด <laughs> เซ็งมากเลย ปีใหม่ก็เจอแต่เรื่องร้ายๆ ไม่รู้ดิ แผลเต็มตัวเลยตอนเนี้ย ทั้งปวด ตอนนี้รู้สึกปวดแขนนิดนึง โดนฉีด ไม่รู้จะเห็นไหมนะ เนี่ยค่ะ สองข้าง ทั้งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาเลย แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยบุรุษพยาบาล เป็นคนฉีดให้ แบบมาเข้ามาแบบไม่ถามไถ่อะไรกันเลยอะแบบว่าโคตรฮากำลังซักประวัติอะกำลังซักประวัติอยู่แล้วแบบ แม่งเข้ามาฉีดจึ้งจิ้มจึกจึกสองที ปวดมากเลย ปวดไป2วันกว่าจะหาย แต่ครั้งนี้พยาบาลผู้หญิง <laughs> มาฉีดมือเบามาก แต่เนี่ยก็รู้สึกเริ่มปวดมานิดนึง แต่ก็ไม่ปวดมากเท่าไหร่ ก็แค่ปวดนิดหน่อย วันนี้คนเยอะมากเลยที่โรงพยาบาล ฝนก็ตก ไปแบบลุยฝนไปนิดนึง แต่ก็ไม่เปียกอะไรมาก เรียนก็ เห็นเนื้อหาแล้วก็เครียด แต่ก็จะสู้ๆ จะตั้งใจเรียน ไม่มีอะไรอะก็เนี่ยว่าจะกลับมา พักผ่อนงีบสักหน่อย <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นก็จะไปหา อะไรกินละ รอให้เพื่อนโทรมาชวนก่อน มันมืดทั้งวันเลยเนี่ย ฝนก็ไม่ตก ตอนนี้เนี่ยนะ <laughs> เมื่อเช้าตกไปแล้ว ก็ไว้แค่นี้ละกัน 3 นาที จะ3นาทีละ ยาวไป พูดเวอร์ไปนะ <laughs> โม้เยอะ แมงโม้เต็มหัวแล้ว อะไรเนี่ย ด่าตัวเองบ้า <laughs> โอเค โอเค งั้นแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย